บทที่ หกพันสิบสอง ในขณะนี้ใกล้กับคฤหาสน์ตระกูลโจ ผู้คนจำนวนมากที่ตระกูลรอธไชลด์จัดเตรียมกำลังซ่อนตัวอยู่รอบๆและแม้กระทั่งภายในคฤหาสน์ตระกูลโจ รวมถึงพวกเขายังซื้อคฤหาสน์อีกหลังที่อยู่ถัดจากคฤหาสน์ตระกูลโจ และใช้ที่นั่นเป็นฐานบัญชาการในการปฏิบัติการ ในห้องบนชั้นสามของวิลล่าที่มองเห็นคฤหาสน์ตระกูลโจ พวกเขาได้ติดตั้งอุปกรณ์ตรวจสอบจำนวนมากและติดตั้งอุปกรณ์ตรวจสอบเหล่านั้นทั้งผนัง นอกจากนี้ยังมีภาพถ่ายอินฟราเรดจากหลายมุม เท่านั้นยังไม่พอยังมีคนมากกว่าสิบคนคอยเฝ้าที่นี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมไปถึงบนดาดฟ้าของคฤหาสน์แห่งนี้ยังมีพลซุ่มยิงคอยซุ่มยิงอยู่หลายคนเสมอ เมื่อรวมกับความช่วยเหลือจากภาพถ่ายอินฟราเรด จากระยะทางไกลเกือบหนึ่งกิโลเมตร พวกเขาสามารถยิงหนูที่หลบอยู่ในพงหญ้าได้อย่างแม่นยำ โดยไม่ต้องใช้ข้าวเปลือกเป็นเหยื่อล่อด้วยซ้ำ นับตั้งแต่ธงสมบัติสี่ทิศถูกโจเหลียงอวินสับเปลี่ยนยึดครอง พวกเขาก็เริ่มเฝ้าติดตามที่นี่ พวกเขาไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าสามารถป้องกันไม่ให้แมลงวันบินออกจากบ้านตระกูลโจได้ แต่อย่างน้อยสัตว์เลือดอุ่นที่เลี้ยงลูกด้วยนมก็ไม่สามารถหลุดออกจากใต้จมูกของพวกเขาได้เช่นกัน ในเวลานี้เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งคำรามเข้ามาในลานของวิลล่า หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์ลงจอดอย่างราบรื่น สตีฟซึ่งอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์รุ่งเรืองและลูกชายของเขามิสเตอร์รอยส์ก็ก้าวออกจากเฮลิคอปเตอร์ด้วยกัน ผู้รับผิดชอบทีมปฏิบัติการกำลังรออยู่ที่นี่แล้ว เมื่อเห็นสตีฟมาเขาก็ตบเท้าก้าวไปข้างหน้าทันทีและพูดด้วยความเคารพ สวัสดีคุณชายผมแฮงค์กิลเบิร์ตเรียกผมง่ายๆว่าแฮงค์ก็ได้ครับ ทุกอย่างเราเตรียมไว้ให้ท่านแล้วครับ เรามีออฟฟิศและห้องนอนสำหรับพักผ่อน หากท่านมีความต้องการอื่นใดโปรดแจ้งให้เราทราบแล้วเราจะรีบดำเนินการทันทีครับ แฮงค์เป็นหนึ่งในคนสนิทที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดของฮาวเวิร์ด ก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติ เขามีประสบการณ์ที่โหดเหี้ยมและฆ่าคนมามากมายนับไม่ถ้วน ปัจจุบันเขาเชี่ยวชาญในการทำงานสกปรกเหล่านี้ให้กับตระกูลรอธไชลด์ แม้ว่าเขาจะรับคำสั่งจากฮาวเวิร์ดเท่านั้น แต่เขารู้ดีว่าที่คราวนี้ฮาวเวิร์ดได้ส่งสตีฟมาที่นี่ก็เพื่อรับเครดิต เมื่อสตีฟบรรลุเป้าหมายนี้ ผลงานที่ยิ่งใหญ่ก็จะส่งผลให้เขาเป็นผู้นำตระกูลในอนาคตอย่างราบรื่น ดังนั้นแฮงค์จึงสุภาพกับสตีฟเป็นอย่างยิ่ง สตีฟยังรู้ดีว่าแฮงค์เป็นคนสนิทของพ่อตัวเอง ถ้าตัวเองเข้าใกล้อีกฝ่ายและได้ใจเขา คงจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการสืบทอดตำแหน่งผู้นำในอนาคตของตัวเองแน่ สตีฟจึงพูดกับแฮงค์อย่างสุภาพมากเช่นกัน ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากที่ทุ่มเท ทำงานต่อไปเถอะครับคุณแฮงค์ หวังว่ารอยส์กับฉันคงจะไม่ได้มาสร้างปัญหาให้คุณหรอกใช่ไหม แฮงค์พูดอย่างรวดเร็ว โอ้มาไม่ไม่เลยครับท่านมาที่นี่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและนำทางเรา เราไม่ได้มีประสบการณ์เชิงปฏิบัติที่นี่มานานแล้ว ถึงคราวที่เราคงได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วสินะ อีกอย่างที่ท่านมาที่นี่บางทีท่านอาจมีไอเดียที่ทำให้เราก้าวหน้าก็ได้ สตีฟไม่คาดคิดว่าแฮงค์อดีตผู้แข็งแกร่งจากกระทรวงความมั่นคงแห่งชาติจะมีวาทศิลป์ในการพูดขนาดนี้ และยังชมเชยตัวเองอีกต่างหากทั้งบูทั้งบุญแบบนี้นั่นแหละดีมีประโยชน์มาก เขาจึงพูดด้วยรอยยิ้ม แฮงค์ถ้าเราพบธงสมบัติสี่ทิศที่นี่คุณจะเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งของตระกูลรอตชายอย่างแน่นอน สตีฟรู้ดีว่าตั้งแต่เขาถูกส่งมาเก็บส้มหล่นที่นี่ ฮีโร่อันดับหนึ่งต้องเป็นของเขาแน่ๆ แต่ที่พูดแบบนี้ก็เพื่อยกย่องแฮงค์และบอกให้เขารู้แบบเป็นนัยว่าในอนาคต ตัวเองจะไม่ปฏิบัติต่อเขาอย่างเลวร้ายแน่นอน แฮงค์ยิ้มและพูดว่า ถ้าเราพบธงสมบัติสี่ทิศที่นี่จริงๆ เครดิตมันจะต้องอยู่ภายใต้การนำที่ชาญฉลาดของคุณชายใหญ่สิครับ ถึงจะถูก แฮงค์รู้ดีเช่นกันว่าหากเขาพบธงสมบัติสี่ทิศ ฮาวเวิร์ดจะไม่ปฏิบัติต่อเขาไม่ดีเช่นกัน และเขาไม่สนใจสิ่งที่เรียกว่าฮีโร่เลย เพราะโดยพื้นฐานแล้วความสำเร็จสูงสุดมันจะต้องอยู่ที่สมาชิกหลักของตระกูลมันถึงจะถูก สำหรับพวกเขาสามารถรับเงินค่าจ้างได้เท่านั้น ชื่อเสียงที่ไร้มูลค่าควรยกเครดิตนี้ให้กับสตีฟถึงจะมีประโยชน์ ท้ายที่สุดมีความเป็นไปได้สูงว่าสตีฟจะเป็นผู้นำตระกูลในอนาคต ส่งผลให้ทั้งสองฝ่ายต่างชมเชยกันไปมาและทุกคนก็มีความสุข บทที่ หกพันสิบสาม ในเวลานี้แฮงค์ได้นำสตีฟและลูกชายของเขาขึ้นไปที่ชั้นสามและมองดูคฤหาสน์ของตระกูลโจ จากระยะไกลสตีฟถามแฮงค์ว่าได้ตรวจค้นทุกอย่างในคฤหาสน์แล้วหรือยัง แฮงค์พูดอย่างเร่งรีบว่าไม่ใช่แค่การค้นหาเท่านั้นเราใช้เครื่องตรวจจับอย่างเงียบๆเพื่อค้นหาทั้งอาคารและบริเวณลานภายในทั้งหมดแต่เรายังไม่พบสิ่งใดเลยครับ สตีฟรู้สึกประหลาดใจและถามเขาว่าธงสมบัติสี่ทิศมีบางส่วนที่เป็นโลหะทำไมเครื่องตรวจจับค้นหามันไม่พบหรือหมายความว่ามันไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ อันที่จริงมันยากที่จะพูดแบบนั้นครับแฮงค์อธิบายว่าปีเตอร์โจเจ้าเล่ห์มากเนื่องจากเขากล้าที่จะหักหลังเราและแย่งธงสมบัติสี่ทิศเขาจึงต้องเตรียมการอย่างเต็มที่เช่นกัน ในวิลล่าหลังนี้ยังมีพื้นที่อีกมากที่ยังตรวจสอบไม่หมดลำพังแค่ห้องลับทั้งขนาดใหญ่และเล็กยังมีมากกว่าสิบห้อง ดังนั้นบางทีในคฤหาสน์หลังนี้อาจมีห้องลับที่เรายังไม่พบอีกครับ โอเคเข้าใจแล้ว สตีฟพยักหน้าและพูดว่ายังไงก็ตามเพื่อธงสมบัติสี่ทิศแม้จะพลิกทั้งแผ่นดินพื้นที่ในตระกูลโจทั้งหมดขึ้นมาสักสามฟุตนายก็ต้องหามันให้เจอ แฮงค์พูดอย่างช่วยไม่ได้ในตอนนี้การขุดลึกลงไปถึงพื้นสามฟุตนั้นไม่สมจริงเลย เพราะ เอฟ บี ไอ เตือนเราว่าหากเราทำมากเกินไปอาจทำให้เกิดปัญหาได้มากมายและยิ่งในสัปดาห์นี้เรื่องราวเกี่ยวกับปีเตอร์ทำเอาเราได้สูญเสียโอกาสไปแล้ว และตอนนี้ทั้งสหรัฐอเมริกาก็โทษเราหากเรายังขุดคุ้ยตระกูลโจฉันเกรงว่าเมื่อถึงตอนนั้นเรายิ่งจะทำอะไรไม่ถูกมากกว่านี้นั่นสินะครับ สตีฟพยักหน้าและกล่าวอย่างครุ่นคิดปัจจุบันปีเตอร์โจเขายังอยู่ในโรงพยาบาลแต่ฉันคาดว่าเร็วๆนี้เขาจะได้ออกจากโรงพยาบาลแน่ อีกอย่างเนื่องจากแรงกดดันจากภายนอกเราจะไม่สามารถส่งเขากลับเข้าคุกได้อีกและเมื่อเขาพ้นผิดและกลับมาที่นี่บางทีเขาอาจจะตกม้าตายเองและพาเราไปพบธงสมบัติเองก็ได้ ณ จุดนี้สตีฟพูดอย่างใจเย็น บางครั้งเราก็ไม่ควรจับหนูขโมยอาหารโดยตรง แต่ควรปล่อยมันไปแล้วเราก็ตามมันไปอย่างเงียบๆแล้วเมื่อเราไปพบที่ที่มันซ่อนอาหารไว้ บางทีเราอาจพบอาหารเต็มรัง เมื่อแฮงได้ยินสิ่งนี้เขาก็ยกนิ้วให้ทันทีและพูดว่า คุณชายคุณพูดถูกจริงๆ ถ้าปล่อยปีเตอร์โจไปกรณีนั้นเราก็ตามเขาไปอย่างลับๆเขาจะพาเราไปตามหาธงสมบัติสี่ทิศ สตีฟยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า ฉันจะโทรหาพ่อของฉันทีหลังและขอให้เขาเตรียมการที่จะปล่อยตัวปีเตอร์โจ และดูว่าปีเตอร์โจจะกลับมาที่นี่อีกครั้งไหม ถ้าเขากลับมาเราจะต้องได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน ขณะนี้ในไชน่าทาวน์ร้านห่านย่างเฉินจิ วันนี้ไม่ใช่วันหยุดสุดสัปดาห์และไม่ใช่เทศกาลจีนแบบดั้งเดิม แต่ไชน่าทาวน์ทั้งหมดได้รับการตกแต่งด้วยแสงไฟหลากสีสันและมีชีวิตชีวามาก คนกลุ่มใหญ่รวมตัวกันที่ทางเข้าร้านห่านย่างเฉินจิ ทีมเชิดสิงโตหลายทีมมาจากทุกทิศทุกทางเล่นฆ้องและกลองและเข้าแถวเพื่อแสดงการร่ายรำสักพักที่หน้าร้านห่านย่าง ในขณะที่เย่เฉินรู้สึกประหลาดใจ เขาไม่รู้ว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงเชิดสิงโตที่ประตูร้านห่านย่างเฉินจิ ดังนั้นเขาจึงถามชายตรงหน้าอย่างสงสัย พี่ใหญ่ทำไมมีคนมาทำอะไรกันมากมายขนาดนี้ แล้วทำไมต้องมาเชิดสิงโตต่อหน้าร้านห่านย่างเฉินจิด้วย ชายคนนั้นพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า คืองี้ครับตอนนี้พี่เฉียงเจ้าของร้านห่านย่างเป็นหัวหน้าแก๊งจีนคนใหม่แล้ว ไม่เพียงแต่เขาขับไล่แก๊งเพลิงเทวดาออกไปจากไชน่าทาวน์แล้วยึดครองไชน่าทาวน์ใหม่อีกครั้งได้เท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือหัวหน้าแก๊งคนใหม่ ได้มีการประกาศในตอนเช้าวันนี้ว่าแก๊งหัวปังได้เริ่มจัดระเบียบใหม่ และจะหยุดเก็บค่าคุ้มครองจากพ่อค้าในไชน่าทาวน์อย่างถาวร นี่สิถึงเป็นข่าวดีมากสำหรับพวกเราที่จะดำรงชีพด้วยการค้าขายเล็กๆน้อยๆได้ บทที่ หกพันสิบสี่ นับตั้งแต่วันที่ไชน่าทาวน์ได้ก่อตั้งขึ้น ไม่มีพ่อค้าคนใดที่สามารถหลบหนีการควบคุมของแก๊งได้เลย ชาวจีนแผ่นดินใหญ่ที่มาอาศัยค้าขายอยู่ในเขตเยาวราชของสหรัฐอเมริกา ไม่เคยมีวันไหนเลยที่จะไม่ถูกเก็บค่าคุ้มครอง และแล้วจนมาถึงวันนี้จู่ๆค่าคุ้มครองก็ถูกแก๊งจีนประกาศยกเลิกไว้อย่างชัดเจน เมื่อเย่เฉินได้ยินข่าวเขารู้ว่านี่ต้องเป็นการตัดสินใจของเฉียงเจ๋แน่ๆ เฉียงเจ๋เป็นเด็กกำพร้าที่ถูกทิ้งไว้โดยผู้อพยพผิดกฎหมาย เขาติดตามเฉินเจ้าจงในไชน่าทาวน์มาตั้งแต่เด็กและได้เห็นความโอนอ่อนผ่อนตามและความทุกข์ยากของพ่อค้าแม่ค้าตาดำๆที่อาศัยอยู่ที่นี่ ตอนนี้เขากลายเป็นหัวหน้าแก๊งชาวจีนแล้วเขาจึงต้องการทำการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเพื่อเพื่อนร่วมชาติในไชน่าทาวน์นับว่าเป็นสิ่งที่ดี สิ่งนี้ยังทำให้เย่เฉินชื่นชมเฉียงเจ๋มากขึ้นไปอีกท้ายที่สุดการไม่รังแกผู้อ่อนแอเป็นหลักการพื้นฐานของชีวิตเขามาโดยตลอด หากแก๊งต้องการที่จะใหญ่ขึ้นก็ต้องมองขึ้นแทนที่จะมองลง หากเขาคิดแต่จะสร้างรายได้จากพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยและคนหาบเร่ในย่านไชน่าทาวน์เหล่านี้ในอนาคต และคงเป็นเรื่องยากสำหรับแก๊งจีนที่จะพัฒนาอย่างมากได้ในมือของเขา ตอนนี้เฉียงเจ๋สามารถละทิ้งรายได้ที่คนชั้นล่างนำมาสู่แก๊งจีนได้อย่างเด็ดขาด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขามุ่งมั่นที่จะทำให้แก๊งจีนมุ่งเน้นไปที่การทำเงินในระดับที่สูงขึ้น การมีความมุ่งมั่นที่สูงขึ้นเป็นการเริ่มต้นที่ดี เมื่อเห็นว่าร้านห่านย่างคนเยอะมาก เย่เฉินก็ไม่เข้าไปยุ่งอีกต่อไป เขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วโทรหาเฉินเจ้าจง และขอให้เขาไปพบกันที่สวนสาธารณะใกล้เคียง หลังจากที่ทั้งสองพบกันพวกเขาก็พบม้านั่งว่างและเย่เฉินก็อธิบายเรื่องราวที่เขาทำไว้ในเรือนจำให้กับเฉินเจ้าจงฟัง เมื่อเฉินเจ้าจงได้ยินเรื่องราวของธงสมบัติสี่ทิศ เขาก็ตกตะลึงเขาถามเย่เฉินว่า คุณชายตอนนี้คุณมีแผนอย่างไรเกี่ยวกับธงสมบัติสี่ทิศ เย่เฉินกล่าวว่า ตอนนี้ก่อนอื่นผมอยากจะบอกว่าเราจะทำยังไงที่จะเอาธงสมบัติสี่ทิศออกจากตระกูลโจให้ได้อย่างปลอดภัย แล้วหาทางขนส่งธงสมบัติสี่ทิศกลับไปยังประเทศจีน เฉินเจ้าจงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า คุณชายตอนนี้ตระกูลรอธชายจะต้องติดตามตระกูลโจอยู่แน่ หากคุณต้องการนำของออกจากตระกูลโจ ฉันกลัวว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า ตระกูลรอธชายใส่ใจมากกับธงสมบัติสี่ทิศนั้น ผมกลัวว่าพวกเขาคงจะพลิกตระกูลโจค้นหา เมื่อนานมาแล้วหากไม่มีผลพวกเขาจะไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอนและพวกเขาจะแอบจับตามองตระกูลโจทั้งหมดอย่างลับๆแน่ๆ ดังนั้นในวันนี้ผมวางแผนที่จะไปที่ตระกูลโจเพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์เฉพาะของพวกเขาก่อน เฉินเจ้าจงถาม คุณชายถ้าท่านบุ่มบ่าเข้าใกล้ตระกูลโจ มันจะไม่เป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่นหรือเปล่า เย่เฉินพูดอย่างใจเย็นกล่าวว่า เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงผมจะไม่ไปบ้านตระกูลโจอย่างบุ่มบ่าแน่ ก่อนที่จะแน่ใจได้ผมจะต้องตามหาทุกคนที่แอบซุ่มอยู่รอบๆซะก่อน แล้วค่อยมองหาโอกาส หลังจากพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็พูดอีกครั้ง ยังไงก็ตามอาจงผมวางแผนที่จะมองหาโอกาสที่จะนำเอาธงสมบัติสี่ทิศกลับประเทศคืนนี้แล้ว การหาทางขนส่งกลับจีนคุณอาคิดว่าช่องทางไหนปลอดภัยที่สุด เฉินเจ้าจงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า คุณชายครับในอเมริกาตระกูลรอธชายมีอำนาจยิ่งใหญ่มาก และธงสมบัติสี่ทิศก็ระหกระเหินเร่ร่อน หลงทางจากบ้านเกิดมาเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้ว โดยผิวเผินพวกเขาเพิ่งจะจับกุมปีเตอร์โจก็จริง แต่ในความเป็นจริงภายในรัศมี หนึ่งร้อย กิโลเมตรจากตระกูลโจพวกเขาอาจวางตาข่ายไว้แล้ว การจะเอาธงสมบัติสี่ทิศออกผ่านช่องทางปกติอาจเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะมันเป็นช่องทางเข้าและออกและจะต้องเป็นจุดสนใจของการป้องกันที่เข้มงวดของพวกเขาแน่ เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า คฤหาสน์ตระกูลโจอยู่ชายขอบของนิวยอร์ก หลังจากที่ผมได้รับมันแล้ว ผมจะขับรถกลับไปที่นิวยอร์กเมื่อไปถึงนิวยอร์กแล้วค่อยวางแผนอีกที เฉินเจ้าจงถาม ทำไมคุณชายถึงอยากกลับไปที่นิวยอร์กอีกครั้งล่ะครับ เย่เฉินพูดว่า ในเมื่อทุกที่ที่คุณจะไปมีตาข่ายเต็มไปหมด ทำไมเราไม่กลับไปที่นิวยอร์ก นิวยอร์กคือบ้านของตระกูลรอธชาย และเป็นค่ายฐานของตระกูลรอธชาย เป็นสถานที่ที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนาที่สุด แต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นสถานที่ที่มีช่องโหว่และจุดอ่อนมากที่สุดด้วยเช่นกัน ที่นี่เท่านั้นที่เราจะค้นพบความก้าวหน้าที่เหมาะสมได้